สบายดีทุกคน มื้อนี้ย่าเลาบอกว่าเลาสิเฮ็ดกอกไม้สูบยาแบบกอกไม้สมัยก่อนสมัยโบราณ เลาก็พันปอกๆ แต่ว่าผ้ามันบ่เข้านะเดะ เราสิถามเลาว่าเป็นหยังเลาคือใช้ผ้าดวงนี้ <laughs>
นะคือบ่ใส่ผ้าที่มันเข้า
<laughs>
ผ้ามันบ่เข้า
เคยชอกบ่เห็น ผาใจ
เจ้าบ่เห็น
มาข้อยซอกให้ ย่าเลาบอกว่าเลาซอกหาผ้าบ่เห็นนะทุกคน เราก็เลยอาสาสิไปซอกหาผ้าให้ย่า แต่บ่รู้ว่าเราก็สิซอกเห็นบ่ แต่ก่อนอื่นต้องขอโทษขออภัยทุกคนเพราะว่าเรือนรกยังบ่ทันได้เมี้ยน ยังกับสุสานป่าอเมซอนนะทุกคน เบิ่งเดี๋ยวเราสิซอกผ้าว่าสิเห็นบ่ แน่นแน่น โอ้ นั่นเบิ่งรถนะ นี่มันนี่รถอยู่ในเรือนเดะบ่แม่นบ่แม่นร้านขายรถนะ เดี๋ยวในที่สุดเราก็ซอกหาผ้าบ่เห็น เดี๋ยวเราสิย่างไปหาย่ากัน ย่าเลาก็น่ารักสุดๆเนาะ เลาเล่าว่าไก่ผู้ตัวนั้นมักตอดอะนะ
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปฟังย่าเลาเล่า
ไก่
มักแต่ตอดหมู
มักกะตอดหมู่
เพิ่นเฮ็ด เท่านั้นโอ้ เพิ่นเป็นวันนี้จนไห
<laughs> เขาแป๊บจนหายบ่ว่านี่
อือ ให้เอาแพ้ว่า
ไห้
<laughs> ตายก่อน เพิ่น ไปนำพ่อเพิ่น หัว
ไปไปอาบน้ำ
เออไปอาบน้ำเพิ่นอาบแล้วแล้วเพิ่นเว้านำพ่อเพิ่นพ่อค่อยเมื่อก่อนเด้อไว้ไว้ เออเมื่อก่อนว่าพอดีฮอดนี่ ไก่ก็เตะ <laughs> แล้วให้ยังไง เพิ่นค่อย
พอดีว่าซอกหาผ้าให้ย่าบ่เห็นย่าก็เลยว่าสิมาซอกหาผ้าเอง เราก็ ทั้งสองคนนี่แหละเนาะซอกหานำกัน แต่ในที่สุดก็ซอกหาผ้าบ่เห็นคือเก่า และแล้วมะกอกสูบยาโบราณก็เลยบ่เกิดขึ้นนะทุกคน อ่า หลายคนอาจจะคิดบ่ออกว่ามะกอกสมัยโบราณมันเป็นจั่งใด เดี๋ยวเราสิลองไป search เบิ่งใน Google ว่ามะกอก ของคนลาวมะกอกไม้ อ่า แบบสมัยก่อนของคนลาวมันเป็นจั่งใด บ่รู้ว่าใน Google มันสิ search มีมันสิมีบ่เนาะ เดี๋ยวเราสิลองไป search เบิ่งนำกัน เราก็จะพิมพ์ภาษาไทยเนาะ เพราะว่าเพราะว่าถ้าจะพิมพ์เป็นภาษาลาวย้านมันจะบ่ขึ้น เราก็จะพิมพ์คำว่ามะกอกสูบยา มะกอกมะกอกสูบบุหรี่ของคนลาวสมัยก่อน มันจะมีหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราต้องดูกันก่อน นะคะ search เข้าไปเลย อันนี้ นี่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 มันจะเป็นแบบนี้ เอ้าบ่แม่นเดี๋ยวเบิ่งรูปภาพก่อน เดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป มันจะเห็นแต่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันว่ามีบ่มีบ่ มันจะมีเป็นกอกไม้ดอกทุกคน บางคนอาจจะเห็น บางคนก็อาจบ่เห็น เดี๋ยวถ้าเห็นแล้วก็แล้วไปสำหรับคนบ่เห็น เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะว่ามันจะเป็นจั่งใด น่าเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปนี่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 มีผู้ชายนั่งสูบยานี่เห็นบ่เดี๋ยวซูมเบิ่งซูมเข้าไปว่ามันสิมีบ่นี่เป็นประมาณนี้เนาะทุกคน มากอกประมาณนี้แหละที่ยาเราอยากเฮ็ดแล้วว่าอยากเฮ็ดสูบยาแต่สุดท้ายก็เลยบ่สำเร็จนี่มาเบิ่งถ้าใครอยากเบิ่งก็เบิ่งท้ายคลิปเนาะ